ติดช้าครับ <coughs> กี่โมงวะ นี่จะเก้าโมงแล้วเนี่ย อุตส่าห์ออกเช้านะ ยังไม่กลับปีใหม่กันอีกเหรอครับ ระวังรถ ตรงนี้น่าจะไวนะ เข้าทางไหนดีเนี่ย ติดซูซูกิแดง ขวาขวาโคตรติด ซ้ายก็เออรถขับช้าละ เข้าขวาดีกว่าแป๊บนึงครับหาจังหวะเซฟแป๊บนึงครับผม โอ้โห เอ็ม พี ศูนย์สามหรือเปล่าครับ รถย้อนเลนมา ต้องระวังนะครับผม อย่าครับ หลังมาไหมไม่มาครับไปละมุดต่อ แป๊บนึงครับ พ้นไหมโอ้ไม่พ้นเดี๋ยวเพิ่งครับ โอ้โห โคตรติดเลยวันนี้ เป็นไรครับ เราออกช้านิดนึง เฮ้ยเราจะบีบเลนทำไมเราพี่แท็กซี่ เอ้า เวรกรรมแล้วครับ ออกซ้ายดีกว่าครับผม ทางนี้น่าจะช้าแล้ว ไม่รู้ก่อสร้างอะไรกันนะครับก็ ยางเราน่าจะเริ่มร้อนบ้างละ ติดขบวนยาคูครับผม ใจเย็นครับพี่ อย่าวัดกันแรดผมเลย ติดยาวครับวันนี้ อาทิตย์กว่าแล้วยังไม่หายคันคอเจ็บคอเลยอะ ไลฟ์แชทวันนั้นนี่ฝืนสังขารเลยครับผม โอ้โอ้โอ้บีบแต่ก็ยังจะมาเนาะ โอ้คนเรา บางคันนี้ยั่วลมได้ดีจริงๆ โอ้โห เอาไป เชิญเลยครับผมหลบให้ละอ่ะ เอาละครับ <laughs> เมื่อกี้บอก อากาศดีตอนนี้เริ่มร้อนแล้วครับผม อุณหภูมิเครื่องยนต์หนึ่งร้อยหนึ่งองศาเองครับ <laughs> ทอดไข่ได้เลยครับผม ติดบันไลอีกแล้วโอ้โห โอ้โหเว้ย มาผิดรูละ เป็นรูที่รถพยายามจะเลี้ยวขวากันนะครับผม โอ้โหโคตรติดเลยอะ ไม่ได้ดูรถหลังกันเลยมั้ยเนี่ย เปลี่ยนเลนกันนี่เหมือนจะดูแต่กระจกหลัง ไม่ดูด้านข้างเลยนะครับผม โอ้คันนี้จะช้าไปหน่อย นี่ต้องไปเรียนรอดอแน่เลยครับผมคันหน้า ขวาทันไหมเนี่ยทันอยู่เนาะ สวัสดีทหารครับไม่มีใครมองเลย โอ้ย รถเมล์เบียดกันแล้วนะขับช้าโอ้ โอ้โหท่อรถเมล์โคตรร้อนเลย เป็นตำรวจเว้ย กำคัดแป๊บนึงครับ ใช่พี่แกเผลออยู่ไปละ จะออกขวาได้ไหมเนี่ย ขอออกขวากันแท็กซี่แป๊บนึงอย่าเบียดเข้ามานะโอเคไปละ ติดแน่เลยข้างหน้า ฟอร์จูเนอร์มา นิดนึง ข้างหน้านี้ก็ถ้าจะติดโอ้โหเรียบร้อย ไม่รอด ติดเหมือนเดิมครับ รอบนี้จะเอารถไปเข้าเช็คจริงๆแล้วครับ เดี๋ยวรถจะพังจะหมดประกันก่อน บางคันก็ไม่กล้ามุดนะครับผม อืม เปลี่ยนใจ ออกขวาได้ไหมเนี่ย ลุงแกชิลมากเลยข้างหน้า <coughs> มาดูชีวิตที่ทรมานของผมกันนะครับข้างหน้าเนี่ยนะครับ เป็นอะไรที่ทรมานมากครับ ดูสภาพการจราจรนะครับ ไปรูไหนดีวะ ติดบันไลครับ ซ้ายดีไหม เวรกรรมครับ ขอขอไปซ้ายหน่อยได้ไหมครับ ซ้ายแม่งก็ติดขวาก็ติดโอ้ ชีวิต หวังว่าซ้ายจะดีขึ้นนะครับเดี๋ยวรอรถไฟแป๊บนึงครับ เอามาอีกคันหนึ่งครับโอเคไป คราวหน้ามาต้องโผล่เลนซ้ายครับนี่ครับดูเลยครับเลนซ้ายไปสบายมาก อ๋อ ขอมือไหมครับ ขอมือเธอหน่อย ไว้คอย เอื้อมไปถึงเอาไม่ใช่ครับผมร้องเพลงดีครับพี่ เหงื่อแตกก็ตรงนี้นะครับผม โคตรร้อนเลยครับผมบรรยากาศ โอ้ย กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ณจุดนี้ครับ ปวดมือเลยครับผม ไปขวาแล้วครับผม ระวังรถเมล์เสียบขวาอีกโอ้ ขอไปก่อนหรือเปล่าวะเฮ้ยรถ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 บีบครับใจเย็นครับ รถเมล์ใจเย็นครับ อ่ะมาเชิญเลยครับ วันนี้ไม่วัดครับเอาแซดมา ทางลงนะครับระวังนิดนึงครับ รถเขาจะเลี้ยวขวานะครับเดี๋ยวเราออกซ้ายกัน โอ้โหตรงนี้มันโล่งไม่ชัด โอ้โหโคตรติดเลยอ่ะ โอ้โห พระเจ้าโอ้โห แม่งเอ้ยสายชัวร์แล้วครับ <coughs> สายแน่ๆข้างหน้ามีอุบัติเหตุแน่เลยครับผม โอ้โห โหโคตรติดเลยอะ เฮ้ยกลับปีใหม่กันไปได้แล้วเนาะ รถติดบรรลัยเลยครับผม ครับผม โอ้ ถึงกี่โมงวะวันนี้ อ่ะช่างมันครับไหนๆก็ <coughs> ติดละ ไปเสียบข้างหน้าเลยไหมเนี่ย ดูรถขวาด้วยครับผม ไม่ work ว่ะเสียบลำบากอีกโอ้ อ่ะไหนๆพี่ก็ไปไม่ได้ขอเสียบแล้วกัน เจอคันเดิมอีกแล้วบอกไอ้นี่แม่งเสียบสองรอบอ่ะ <laughs> แล้วมันก็กลับมารูเดิม ใจดีมากครับผม ไม่ออกกันได้วะ <coughs> คือมันจะติดขนาดนี้ ปึ๊บยืนแก้เมื่อยแป๊บนึงครับ ออกขวานิดนึงครับขวาละไปรูขวานี่แหละครับ โอ้โห โอ้โห ดูเลยครับรถโคตรติดเลยในเมือง ออกขวาไปเลยเหรอ ไม่เอาเลย พวกโลกสวยได้ ออกเลนขวาอะไรเงี้ย ซ้ายกันเร็วนะ เฮ้ยขวานี้ก็ได้นี่หว่า ไปแล้วครับผม รถหลังไม่ไปแล้วครับ นี่ครับ ทางด่วนครับทางด่วนเปิดทางแล้วครับ ดูรถกันนะครับระวังรถดีๆ โอ้ย บรรลัยแล้วครับผมโคตร โคตรโคตรโคตรติดเลย โอ้แม่งเอ้ยวันอะไรวันเนี้ย เอาแซดมาครับวันนี้โอ้โหเป็นไงแล้วครับ เหมือนเอาแซดมา downgrade ลงเป็นอะไรรถ มีโออะไรเงี้ย โอ้โหติดบรรลัยครับ ขอไปหน่อยได้ไหม โอ้โหติดชิป ฮึบฮึบฮึบ ขวาตรงนี้แล้วกันโทษครับ ใครมาไหมไม่มีไปแล้วครับผม ลองรถออกมาครับ แม่งเอ้ย ลืมไปครับมันเดือนสิบเอ็ดครับผม คือรถติดสัตว์ครับผม เออนะยังจะเล่นมุกอีกครับโอ้โห นี่เดือนสิบเอ็ดสิบสองนะครับ ว้า อุณหภูมิรถเก้าสิบแปด ร้อนครับ โอ้โหกรุงเทพครับ ไม่อยากจะคิดตอนกลับบ้านปีใหม่เลยครับผมอีกแค่สี่วันนะครับผม อีกสี่วันชีวิตจะเป็นอย่างนี้ไหมเนี่ย นี่มันเข้าเหมือนเส้นสุขุมวิทไปทุกวันแล้วนะครับผมวันนี้ <coughs> อารมณ์เหมือนอยู่สุขุมวิทนะครับ รถแบบเนี้ย สุขุมวิทบ้านเกิดถิ่นเก่า ที่เป็นที่ทำงานนะครับผม มีใครจะออกขวาไหมครับ